สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ เอ่อ วันดีวันเกิดด้วยอ่าฮะ ก็เลยจะมา รีวิวตัวยาฆ่าหญ้าครับตอนนี้ก็ ถ้าเป็นแกลลอนของทางร้านจะเป็นตัวนี้นะครับ ไฟเดอร์อ่าเดี๋ยว นี่ไฟเดอร์ครับตัวนี้สี่ลิตรนะครับ ราคาแกลลอนข้างขวดเนี่ยพันสามห้าสิบ ราคาค่าแกลลอนพันสามห้าสิบโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับมีนา ก็อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็จะมีตัวคัตรูทตัวนี้แกลลอนม่วงอันนี้เป็นไกลโฟเซต นี่นะฮะ ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ดีเหมือนกันอยู่ที่เลือกอันนี้ก็เป็นกลูโฟซิเนต นี่กลูโฟซิเนตก็ตายไวหน่อยเดี๋ยวจะพาไปดูลงไปดูว่าหลังจากฉีดไปแล้วหนึ่งวันเป็นไงบ้างนะครับเนี่ยอันนี้ชัดๆเลยนะครับโอ้โห อืมชัดๆเลย อันนี้ไกลโฟเซต เป็นวัตถุอันตรายที่จำกัดการใช้นะครับที่กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยเขา มีข้อกำหนดว่า ทุกครั้งที่เราจะใช้หรือว่าจะขายเนี่ย ต้องบอกเกษตรกรแล้วก็ต้องทำเขตแล้วก็ติดป้ายให้เจนว่า ไกลโฟเซตเนี่ยเป็นสาร อะไรอ่าอันตรายที่ควบคุมการใช้นะครับ นี่ครับวันหนึ่ง กับแดดดีๆแบบนี้นะครับนี่ชัดๆนะขอบใบเริ่มไปแล้วเห็นไหมอันนี้ผักขมหน่อย พวกผักขมหญ้าจะมีหลายชนิด อันนี้ผมฉีดทางเข้าไปฟาร์มเล้าไก่ด้วยนะครับหลังร้านนะครับ ไม่ได้นะครับเนี่ยเนี่ยเริ่มไปแล้วมันมันจะเริ่ม อันนี้เมื่อวานเลยนี่เหลืองเริ่มเหลืองแล้ว จริงๆตรงนี้ความชื้นสูงเนี่ยดินแน่นความชื้นสูงแต่ก็ยัง ทำงานได้ดีนะครับ นี่เริ่มเหลืองแล้ววันเดียวนะครับเนี่ยวันเดียววันเดียวจริงๆครับ ฉีดไปเมื่อวาน นี่อันนี้หนักเลยนะครับเริ่ม ถ้าใบใบกว้างจะไปไว เห็นไหมฮะ นี่ฮะ หนึ่งวัน หนึ่งวันครับ ไปแล้วเริ่มหงิก ผักบุ้งเนี่ยผมเห็นไวสุดเพราะว่าฉีดปุ๊บมันมีอาการเลยเนี่ยผมฉีดลงในน้ำด้วยนะ เนี่ยผมฉีดลงในน้ำเนี่ยดูดูผักบุ้งนะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยไปแล้วเริ่มไปแล้วเริ่มไหม้แล้ว นี่ผมฉีดมาเลยมันรกไงพอดีติดงานศพที่บ้าน เนี่ยฉีดไว้เนี่ย บัวพวกแห้วหมูพวกเนี้ยเนี่ย พวกนี้ไปไวเนี่ยไหม้แล้วใบไหม้หมดแล้วนะ ใบไหม้แต่อย่างเฟิร์นนี่ก็ฉีดไว้แต่ยังไม่ไม่ออกอาการเท่าไหร่มีเหลืองๆบ้าง มีเหลืองๆอยู่หน่อย กกเกิกนี่ผมฉีดมาเลยนะเนี่ยแต่ยังไม่แสดงอาการ เดี๋ยวดูอีกวันสองวันอีกที อันนี้ชัดๆครับตรงหน้า เล้าไก่ผมครับนี่ฮะหนึ่งวันครับ ดูใบนะครับใบมันเริ่มไหม้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เห็นนะฮะนี่ครับไหม้แล้วนะครับนี่ฉีด ฉีดไม่ได้ละเอียดด้วยนะครับนี่ฉีดพุ่งเลยครับฉีดจี้เลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมใบเริ่มไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นข้างร้าน อ่ายังไม่มีมีมีเริ่มใบเริ่มจุดๆแล้ว เอ่อตัวคลอโรฟิลถูกทำลายแล้ว นี่หนักเลยทางนี้เริ่มเห็นผลชัดเจนเลย ตัวใบไหม้แล้วเข้ากลีบม้วนเลย เห็นไหมฮะ อืมพวกใบขว้างอาจจะไว เป็นเรื่องปกติของ พืช แม่ตรงนี้ร่มรื่นดีจังเลย อันนี้เดี๋ยวจะมาดูทำอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าฉีดขึ้นข้างบนหมดเลย เนี่ยอยู่ริมน้ำเพราะบางทีฉีดริมน้ำจะไม่ค่อยตาย เพราะมันจะดูดน้ำเข้าไปช่วย <coughs> อันนี้ฉีดฉีดขึ้นข้างบนหมดเลยเถาเถาไม่ค่อยห่วงตายแน่ๆ แต่พวกวัชพืชพวกเนี่ย หนบประดกกกทรายพวกนี้ที่มันอยู่ริมน้ำบางทีมันคายน้ำไง นะครับยังไงก็ นี่ครับสารกำจัดวัชพืชที่ร้านอ้นเพื่อนเกษตรเนี่ย จำหน่ายก็มีสองตัว เดี๋ยวพาไปดูตรงกะเพราหน่อย ก็กะว่าจะทำคลิป พอดียุ่งๆอยู่ช่วงนี้ อันนี้ก็ฉีดไว้ รกนะครับ ที่รก โอ้โหกะเพราไปแล้วอะแห้งแล้วอะเนี่ยไหม้หมดแล้ว ไหม้หมดแล้ว ก็มีหลายบริษัทมาให้ทดลองนะครับ แต่ก็ ยังไม่มีเวลามาทำให้ นี่ผมฉีดฉีดแบบจี้อะ จี้ไปเลย ว่าอันตราย สวัสดีครับลุงวอน เนี่ยก็ เฟิร์นเนี่ยก็มีตายแต่ ใช้เวลานานนิดนึง มีตาย โอ้แล้วก็มีตรงนู้นอีกที่หนึ่งแต่ก็ไม่ต้องไปดูต้องพอๆกัน อ่าก็ฝากไว้ครับเพราะว่าตัว สารกำจัดวัชพืชครับตัวกลูโฟซิเนต อ่าไฟเดอร์ครับ กับ อีกหนึ่งตัว วัตถุอันตรายที่จำกัดการใช้ครับไกลโฟเซตนะครับคัตรูซิ นี่สองตัวนี้ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ร้านขายปุ๋ยขายยารับใช้สังคมนะครับยาไม่ดีไม่ขายเสียชื่อ ชื่อสร้างมานานครับไม่เอาชื่อไปทิ้งแน่นอน พยายามขายของดีให้ของดีครับ ก็ตัวนี้ก็มีโปรนะครับอย่างที่บอกตัว ไฟนะครับ เดือนนี้ จาก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะครับดูราคาชัดๆนะครับ ชัดๆชัดๆ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบขนาดหนึ่งลิตร จาก สามร้อยหกสิบ เหลือสองร้อย โปร รีบซื้อรีบสั่ง จะได้รีบส่ง ถึงมือผู้ใช้ เพราะว่าฝนโปรยโปรยโปรยปลายหน้าร้อนมีฝน มีฝนโปรยปลายนะครับก็จะทำให้วัชพืชเนี่ยมันขึ้น นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ครับสำหรับร้านขายปุ๋ยขายยา รับใช้สังคมอ้นเพื่อนเกษตรครับ สวัสดีครับ